สวัสดีครับกับทางด้านของสเตทนะฮะวันนี้ก็เนื่องจากมีน้องๆสอบถามเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมเปิด capture หน้าจอไปด้วยดีกว่านะฮะ ไปไหนละ ก็ น่าจะมาจาก ตัว Neva Uno เนาะ ที่ เป็น Audio Interface แล้วก็เขามีซอฟต์แวร์แถมนะเป็นพวกนี้นะฮะ WaveLab พวกอะไรแบบเนี้ยมี น้องก็ถามเข้ามานะฮะ ว่าแบบช่วย สอนวิธีใช้งานหน่อย เนื่องจากผมก็ไม่เคยใช้ WaveLab นะแต่ว่าก็เคยดูข้อมูลมาบ้างเล็กน้อยนะเดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยจริงๆแล้วก็ตามหลักการแล้วตัว WaveLab เองมันก็จะทำงานต่างกับตัวที่เครื่องบันทึกเสียงทั่วๆไปนะฮะน้อง เป็น user นะสีส้มเนี่ย <laughs> ให้ช่วยสอนการใช้งานโปรแกรม WaveLab และ JackTRip นะ JackTRip ที่เขาแถมมาเหมือนกันนะตัวนี้ ตัว WaveLab ถ้าใครลงได้แล้ว ยืนยันผ่านพวก Steinberg เพราะมันเป็น ของ Steinberg นะฮะตัวนี้ WaveLab มัน เข้ากับ Steinberg Yamaha นะส่วน ปกติของเขาส่วน JackTRip ที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันไม่ใช่โปรแกรมนะนี้มันเป็น เว็บไซต์นะฮะเว็บไซต์ที่เราที่สามารถที่จะ ไปแจมในเว็บไซต์เขาได้ก็คือเรามีประมาณว่าเว็บแคมหรือวิดีโอกล้องวิดีโอที่สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้แบบนี้ เหมือนผมใช้กล้องตัวนี้อยู่ตัวนี้มันก็จะมี port ที่สามารถเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็ทำเป็นเว็บแคมได้เช่นกัน เราก็สามารถที่ใช้เว็บแคมร่วมกันกับ Audio Interface ต่างๆแล้วก็ไปร่วมแจมเขากับเว็บไซต์ของ JackTRip ได้ลองเข้าดูเลยก็ได้นะ JackTRip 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 พิมพ์ว่า JackTRip เลย อย่าง JackTRip ก็คือทำเพลงออนไลน์นั่นเองนะฮะทางเว็บไซต์เขาก็จะมีเหมือนก็มีหลายๆเว็บที่ทำอยู่นะฮะไม่ใช่เฉพาะ JackTRip ตัวนี้เขาจะมีโค้ดให้คือ 3,000 นาทีนะฮะสำหรับ 3 เดือน 3,000 นาทีเราสามารถ บันทึกเสียงอัดเสียงอะไรได้ 3,000 นาทีนะฮะอันที่เขาแถมมาในตัว ESI Neva Uno นะฮะที่ได้กันไปก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นโปรแกรมอะไรเหรอหรือทำอะไรจริงๆแล้วมันคือ เว็บไซต์นะฮะเว็บไซต์ออนไลน์ที่เราสามารถจะร่วมแจมกับคนอื่นหรือว่าแจมตัวกับตัวเองก็ได้เราก็ create account เข้าไปแล้วก็ เริ่มเข้าไป ต้องมีกล้องวิดีโอนะกล้องวิดีโอที่เราจะถ่ายรูปตัวเองอ่ะถ่ายวิดีโอตัวเอง ต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่เป็นพวกเว็บแคมอะไรต่างๆนะฮะเราก็ ร้องเพลงแล้วหรืออัปโหลดเข้าไปผมไม่แน่ใจนะแต่ส่วนใหญ่นี้คิดว่าน่าจะ เหมือนกับ real time กับเขามากกว่านะฮะก็คือเราอัดสดเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาแล้วเว็บไซต์ของเขาก็จะทำหน้าที่ อาจจะตัดต่อให้เรื่องเสียงเรื่องอะไรปรับเสียงปรับอะไรให้ประมาณนั้น เพื่อให้เราแบบ เป็น band นะฮะร่วมแจมกับคนคนอื่นๆ ในเว็บไซต์ของเขาแล้วแหละ ที่จะมีคนอื่นนะถ้าบอกว่าเป็น band เขาอาจจะได้มี ร้องเพลงแล้วก็ออก โดนออกอะไรนะเขาเรียกว่าออกวิทยุของเขาเขามีคลื่นวิทยุของเขานะครับของ JackTRip เนี่ยเขามีคลื่นวิทยุของเขาที่สามารถที่จะโชว์ผลงานของเราให้ได้นะเขามีคลื่นวิทยุของเขาเองนะก็จะเป็นเพลงแนวอินดี้อะไรประมาณใครอยาก รวม band ต่างๆ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะเข้าไปก็มันจะเป็นแบบนี้แหละลักษณะแบบนี้นะมันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ มันก็จะสามารถที่จะ อัดเสียง และภาพให้เราได้ แล้วก็เป็นแบบ live streaming record นั่นเองนะฮะเหมือนเราสตรีมมิ่งอะแหละเราสตรีมมิ่งไลฟ์สดประมาณนั้นนะแต่เราไลฟ์สดเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขา เขาจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่รองรับ ข้อมูลของเรานั่นเอง แล้วก็เอาไป เราจากไปแจมกับคนอื่นก็ต้องเข้าไปดูข้างในเอานะ ผมไม่ได้เข้าไปนะฮะประมาณนั้น สำหรับ JackTrip ส่วน WaveLab ถ้าใครโหลดมาได้ลงได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะเป็นของ Steinberg เข้ามา ตัวนี้โดยหลักการปกติแล้วมันก็จะทำหน้าที่เอาไว้ตัดต่อเสียงนะฮะ ตัดต่อเสียงหรือทำ mixing mastering อะไรประมาณนั้นนะ มันก็สำหรับเป็นการแก้ไขซะมากกว่า มันมากกว่าการอัดเสียงเข้าไปนะฮะ แต่ว่าอัดเสียงเข้าไปร่วมกันกับ การใช้งานก็ได้ เช่นเหมือนกับนักพากย์เสียงหรืออะไรประมาณนั้น หรือเราต้องการจะแก้เสียงเฉพาะบางจุดอะไรประมาณนี้ก็ได้ โดยที่เรามีเสียงไฟล์ต้นฉบับอยู่แล้ว เราอยากจะเอาเสียงของเราเนี่ยเข้าไปเพิ่มตรงนั้น อยากจะเช่นบอกว่า ท่านมีลายโซโล่ตัวนี้แต่เราเซฟไว้เป็นไฟล์ FLAC หรือไฟล์อะไรประมาณนั้นที่ทำในสตูดิโอถูกไหมฮะเฮ้ยเราอยากจะเพิ่มโซโล่เข้าไปอีกตรงนี้อีกหน่อยเราอาจจะไม่ต้องไปใส่คิวเบสคิวอะไรให้ยุ่งยาก แล้วก็ มาทำใน WaveLab ก็ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว mixing mastering ซะมากกว่านะฮะ แล้วก็งานแก้ไขไฟล์ตัดไฟล์นะฮะถ้าเข้ามาหน้าแรกตัว ของ WaveLab ตัวนี้ LE นะ เป็นตัวแถมมาแหละ ผมก็เอามาลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวแรกนะที่เขียน all ก็คือรวมทุกอย่าง มันก็คือทั้งหมดอ่ะเขามีแค่ 2 อย่างนี่แหละ แต่ตัว RSFit นี่ผมไม่แน่ใจมันเป็นอะไร มันอาจจะเป็นตัวแชร์สำหรับ WaveLab ไม่แน่ใจนะ แต่ 2 ตัวเนี้ยที่ปกติแล้วAudio Montage ก็คือการตัดเสียงนะฮะตัดเสียง เหมือนเราต้องการจะตัดเสียงให้มัน มี2ช่อง2 channel หลายหลาย channel เพิ่มขึ้นอะไรประมาณตัดเสียงเล็กๆเล็กๆสั้นๆสั้นๆสั้นๆเป็น loop loop ไป ก็ประมาณนั้นถ้าเรามีเสียงที่ต้องการจะตัดเหมือนเราจะอัด เขาเรียกว่าลายกลองหรือเราจะเคาะตรงนู้นตรงนี้ทีนึงนะอัดเสียงไว้เป็นตัดเป็นตรงช่วงเราค่อยมาต่อกันทีหลังแบบนั้นตัดเป็นสั้นๆนะก็ได้ หรือว่าเราเป็น audio file คือไฟล์ยาวๆที่เราจะมาแก้ไขนั่นเองนะฮะผมเลือก audio file ก็ได้นะฮะหรือ empty มานะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจผมจะมีไฟล์วิดีโอไฟล์เสียงเอามีอยู่ไฟล์หนึ่งนะฮะ มีไฟล์เสียงอยู่หนึ่งไฟล์นะเราเปิดเข้าไปเลยนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะมันเป็นเว็บแบบนี้มันก็จะมีพวกเอฟเฟกที่เราต้องการที่จะ equalizing มันก็อยู่ด้านขวามือนะฮะอย่างนี้เราสามารถ add effect เข้าไปได้ แต่อย่างที่บอกถ้าบอกเป็นเนื้อร้องหรืออะไรเนี่ยมันก็มีพวก auto tune พวกอะไรเข้ามาช่วยได้อันนี้แล้วแต่ใครมีเอฟเฟกอะไรประมาณนั้นนะมันก็มีเอฟเฟก mastering พวกอะไรอย่างนี้อยู่ในนี้ที่เข้ามาช่วยนะฮะสำหรับ การที่จะเอาไฟล์จากที่อื่นมานะอันนี้คือไฟล์จากที่อื่นไม่ใช่ไฟล์จากการบันทึกเสียง ถ้าไฟล์จากการบันทึกเสียงผมลองดูละ ถ้าเราจะบันทึกเสียงแล้วเปิดเอฟเฟกไปพร้อมกันเนี่ยมันมอนิเตอร์เสียงไม่ได้นะฮะ เราต้องใส่เอฟเฟกเข้ามาทีหลัง ไม่สามารถที่จะ เช่นผมบอกว่าผมจะอัดเสียงเข้าไปโดยที่ผมจะ เอาเนี่ยเล่นกีตาร์ที่มีเสียงเอฟเฟกต์กีตาร์เข้าไปเนี่ยไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ support แบบนั้นมันคือ support การตัดต่อแล้วกับการปรับแต่งเสียงนั่นเองเดี๋ยวลองดูตรงนี้เปิดมา ที่เสียงที่ทำไว้ผม อันนี้คือเสียงที่ผมอัดเอาไว้นะฮะเราก็สามารถดูแบบรูปแบบของเขาได้นะฮะจะมี คือพวกนี้มันจะเป็นแนวแบบmastering อ่ะมันจะมีพวกกราฟพวกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆหลากหลายทำให้แบบคนที่เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับห้องอัดหรืออะไรแบบนี้เขาจะ ต้องการจะใช้มันว่างั้นเถอะมันจะทำเหมือนผมเปิด อันนี้นะอยากจะฟังผมก็ แหกทั้งหมดเลยอย่างนี้ double click ให้มันเป็นสีขาวแล้วก็ ดูว่าเห็นไหมฮะ เสียงของเราอันนี้มันก็ต้องอยู่กับย่านความถี่ต่างๆที่เราอัดเสียงเข้าไปเนี่ยมันอยู่ใน จะอธิบายไง <laughs> มันอยู่ในความดังแล้วอยู่ใน มาตรฐานหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นถ้าเราดูแบบกราฟแบบนี้นะมันจะทำให้เราเห็นว่าคนที่ พวก mastering อ่ะประมาณนั้นเขาก็จะมองออกว่าเสียงเนี่ยมันจะ ไปอยู่ย่านโทนไหนมากกว่ากันเราก็ค่อยมาปรับเอานะฮะปรับโทนตั้งแต่กี่เฮิร์ตถึงกี่เฮิร์ตเนี่ยมัน เราสามารถที่จะ เปลี่ยนได้เปลี่ยนความถี่ดูความถี่ได้อันนี้คือเหมือนกับเป็นกราฟที่เอาไว้ดูความถี่เสียงของเราเอ้ยเรา เช่นเราอยากจะ ทำเพลงเพลงหนึ่งแล้วอยากให้มันฟังได้ทุกที่ให้มันไพเราะไปหมดนะประมาณนั้นนะพวกที่เขาเป็น mastering เขาก็ต้องมาดูพวกประมาณนี้แหละมันเป็น เหมือนกับ กราฟของ frequency อ่ะว่างั้นเถอะความถี่เสียง มันทำให้เราแบบเอ้ยตรงนี้มันมากเกินไป ตรงนั้นมากเกินไป ตรงนี้น้อยเกินไปเนี่ยเขาก็จะดูออกว่าตรงนี้ ควรจะเป็นเสียงอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้สำหรับงาน mastering ขนาดนั้นนะ แต่ปกติแล้วที่เราจะ edit ได้มันก็จะมีแค่ พวกอย่างนี้นะฮะ คือ สร้างไฟล์ที่เป็น section เข้ามาใหม่ได้ หรือว่าทำ เปลี่ยน channel ให้มันเป็นแบบออกซ้ายขวาอย่างไรประมาณนั้นนะที่ความแตกต่างมันแล้วแต่การตัดต่อของแต่ละท่านอาจจะตัดต่อไปเพื่อ ลงกับ พวกวิดีโออะไรแบบนั้นก็ได้นะเพราะเราเอาเสียงมาเรามีเสียงแบบพวกแบบอาจจะพากย์เสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเอาพวกเนี้ยมาอัดเสียงแล้วก็เอาไปรวมกันกับ การตัดต่อวิดีโอก็ได้เช่นกันนะพวกนี้ก็ต้องมาลองเล่นกันดูเอานะฮะมันสามารถ cutting หรือว่าอะไรต่างๆ นานาได้หมดกันนะฮะ แล้วก็สามารถ process เป็นแบบว่าเพิ่มเสียงขึ้นไปได้ gain เข้าไปได้ แล้วก็ทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรตัวเนี้ย ก็คือเรามาแก้เฉพาะจุดได้ประมาณนะฮะแก้เฉพาะจุดนะก็คือทำ crop มันเพื่อแก้เฉพาะจุดตรงเสียงตรงนั้นประมาณนั้นนะฮะก็ไปลองดูแล้วกันนะแล้วก็ DC offset ก็คือเหมือนกับพวกแบบ พวก signal ที่มันมีสัญญาณรบกวนบ้างอะไรประมาณตัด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 อันนี้อาจจะพอจะแก้ได้มั้งถ้ามีแบบเสียงแบบ อาจจะมีสัญญาณรบกวนบ้างอย่างเงี้ยเป็น remove DC offset นะฮะ มันก็ ค่อนข้างที่จะปรับให้สัญญาณมันเท่าๆกันทั้งหมด ถ้ามันมีอะไรแทรกเข้ามาประมาณนั้น อาจจะมันมีช่วง peak ช่วงอะไร แล้วก็สามารถจะ reverb เสียงได้นะฮะผมเปิดแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ reverb มันไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ อันนี้คือโซโล่ถอยหลัง อยากกลับแล้วก็กด reverb อีกทีนะฮะมันก็กลับไปที่เดิม เราก็สามารถกลับ phase ได้กลับ phase ของเสียงนะฮะ จริงๆแล้วถามว่าเวลาเรากลับ phase ของเสียงเนี่ยมันมีความแตกต่างนะบางทีไอตัวสัญญาณที่มันรบกวนหรืออะไรเนี่ยมันจะถูกหายไปมันจะหายไปเลยนะฮะเพราะเวลา คนที่อัดเสียงในสตูดิโอเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ทั้งกลับ phase และตรง phase อะไรประมาณนั้นเขาจะเอามาแก้กันอ่ะมันมีหลายรูปแบบนะแต่นี่ ไอตัว กลับเฟสเนี่ยก็มีผลนะทำให้ได้เสียงอีกรูปแบบหนึ่งผมกลับเฟสกลับเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ มันก็คือจากยอดบนมาอยู่ข้างล่างจากยอดล่างมาอยู่ข้างบนแต่มันจะได้น้ำเสียงที่แตกต่างกันนะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดดูแบบอันนี้ คือไม่กลับเฟสนะ เดี๋ยวผมกลับเฟสดู ผมว่าเสียงมันดูแบบ มันมีความแบบคมชัดขึ้นอ่ะมันมีความแปลกๆอยู่นะ <laughs> สำหรับการ กลับเฟสนะแต่ว่ามันก็เสียงเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันกลับเฟสยอดหัวมาไว้ด้านล่างล่างไว้ข้างบนอ่ะมันก็มีหลากหลายที่เขา เอาไว้ให้ เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ให้เราปรับ ไม่แน่ใจว่ามันมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเราอาจจะใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรเข้าไปตามความต้องการเรานะฮะ ผมเปิดลองเปิดเอฟเฟกต์ที่เป็น bus แบบนี้ เรียกเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ ใส่ mastering เข้าไปนะฮะก็คือเอฟเฟกต์เป็นคอมเพรสเซอร์นะฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูบ้าง ไม่เอาตัวนี้ก็คลิกขวาแล้วก็เลือกตัวใหม่นะฮะ ลองเอา Equalizer ดูสิ อ๋ออันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่TC Electronic ลองใส่ Mix Box เข้าไป Mix Box นี่เราต้องสร้างขึ้นมาเองนะฮะ เช่นผมจะ EQ มัน ไอเสียง เห็นไหมฮะได้เบสขึ้นมาประมาณนั้น เห็นไหมฮะเราสามารถที่จะเพิ่มเสียงแหลมเสียงอะไรเข้ามาได้ ในที่นี่เลยนะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับการที่เราจะมา edit เสียงทั่วๆไปนะฮะมันก็จะไม่ใช่โปรแกรมที่เอาไว้อัดเสียงเหมือนกับ Cubase นะฮะมันก็จะทำหน้าที่เอาเสียงจาก Cubase ต่างหากที่เราสามารถที่จะอัดแยกเป็น track เอาไว้เนี่ย เวลาเราเซฟไฟล์ Cubase มันมาเปิดในนี้ได้นะฮะเปิดในนี้ได้เลยนะฮะเปิดใน WaveLab เนี่ยแล้วก็มันจะแก้ไฟล์ให้เสร็จเลยในตัวของ Cubase นะมันจะถูกแก้ไปให้เสร็จแล้วก็เซฟไว้เหมือนเดิมนะฮะประมาณนั้นเพราะว่าของเขามันจะลิงก์กันโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเปิด ไฟล์ทุกอันประมาณนั้นมันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นเช่นเราบอกว่าเรามีไฟล์ที่ อัดเสียงอยู่หลาย track ประมาณนั้นแต่เราบอกว่าเราอยากจะ mixing แค่ตรงช่วงนี้เอ๊ะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีเรา ไปเปิดแล้วก็ดึงไฟล์ตรงนั้นมาแล้วก็มาแก้ไขในนี้เสร็จปั๊บเราก็เซฟเป็นชื่อเดิมกลับไปมันก็ไปเปิดใน Cubase ได้เลยนะประมาณนั้นนะสำหรับการใช้งานก็นี่แหละคร่าวๆนะฮะแต่ว่าผมว่าน้องๆที่ได้ไปก็อาจจะ คิดว่าจะเอามันไปอัดเสียง <laughs> จริงๆแล้วตัวมันเป็นตัวแนว mastering มากกว่าจริงๆก็อัดเสียงได้นะไม่ใช่อัดเสียงไม่ได้แต่ว่าพออัดเสียงแล้ว มันจะ เปิดเอฟเฟกไปพร้อมกันไม่ได้เนื่องจากมันไม่มีปุ่มมอนิเตอร์เสียงนะฮะอันนี้เท่าที่ลองดูนะผมว่ามันไม่มีปุ่มมอนิเตอร์เสียงเราก็ปรับ พวกนี้แต่ปกตินั่นแหละพวก การฟังการเปิดเสียงจาก Audio Interface อะไรก็แล้วแต่มันก็มีอยู่แค่นี้นะแล้วก็สามารถที่จะ Export ไฟล์ออกไปได้นะฮะ render ไฟล์ให้เป็นเก็บไว้ที่ไหนอะไรประมาณนั้นเป็นไฟล์เว็บหรืออะไรก็ปกตินะ เราสามารถทำไฟล์เป็นไฟล์ MP3 อะไรประมาณนี้สำหรับงานตัดต่อเสียงซะมากกว่านะฮะ แบบนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องที่สอบถามมาแล้วกันนะฮะสำหรับตัว WaveLab นะฮะก็การทำงานก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะฮะคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับงี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ